อรุณสวัสดิ์ สวัสดีสบายดียามมื้อเช้า มิตรหมอแคนแฟนหมอกลองพี่น้องหมอลำครับผมช่องพ่อใหญ่วันลำเพลิน Official บรรยากาศหลังเต้ยลาเรียบร้อยครับ งานบุญใหญ่ฉลองอัฐิคุณพ่อสงกรานต์นามวงศา ขึ้นคนหลายหลายพี่น้อง ผู้ขาเมียย่างนำรถแห่ถ่ายไว้คลิปหนึ่งโหลดคลิปก็บ่ได้เดี๋ยวสิลงให้พี่น้องได้เบิ่งดอกครับย่างนำเมียย่างนำรถแห่อ้อมบ้านปวดขาอยู่ได้ฮอดหกประมาณห้าทุ่มกว่าเกือบหกทุ่มครับเลยลอยไปนอนว่าสิมาถ่ายเต้ยลาก็เมียไม่ปวดขาไหมเมียบ่เท่าไรดอกครับมันปวดขาย่างหลายโพดฮอดบ่ได้ถ่ายจ้อยเก็บบรรยากาศยามมื้อเช้าครับตอนม้างร้านเก็บของคือเก่าคือเดิมให้พี่ให้น้องเราเบิ่งครับพุ่นล่ะครับเปิดฤดูกาลพุ่นล่ะบัดนี้จั่งสิเห็นเวทีเจิ้นเทินอีกเปิดฤดูกาลพุ่นล่ะครับบัดนี้จั่งสิได้เห็นเก็บของทีมงานเราก็ได้หลังจากนี้ก็ทีมคอนวอยผู้อยู่ก็อยู่ผู้ไปก็ไปซั่นล่ะบ่ผู้อยู่ก็อยู่ผู้ไปก็ไปอันนี้กลับบ้านกันหลายนี่ครับนี่อันนี้ทั้งสองวงซอยกันแต่ว่ากับส่วนหนึ่งก็ส่วนหนึ่งก็อาจสินอนอยู่บ่ทันลุกนอนบ่ทันลุกครับมันบุญงานบุญเนาะมันเมื่อยมันล้าซอยกันครับบัดนี้โอ้เมื่อคืนคนหลายคักหลายเนี่ยเพิ่นว่าเต็มสังกะสีนี่ครับล้อมกว้างๆเต็มอันยัดโอ้ยขยะแหม <laughs> แต่ว่าอั่นมีผู้มีเจ้าหน้าที่ดอกอีแม่แม่บ้านเพิ่นน่าสิได้รับผิดชอบเรื่องขยะแล้วล่ะเห็นเพิ่นกำลังเก็บอยู่ครับขยะคักขยะแหน่เก็บเมี้ยนไผมันซั่นล่ะบัดนี้ครับโอกาสหน้าจั่งมาพ้อพบกัน พี่น้องก็ติดตามข่าวบ้างครับ อันช่วงเปิดฤดูกาลสิใช้สถานที่หม้องไหนก็นี่เป็นน่าสิเป็นหม้องเก่านี่ล่ะพี่น้องทั้งสองวง วันเห็นบอสโจเลาโพสต์เปิดวงใหญ่นี่วันที่ยี่สิบกันยาครับ ยี่สิบกันยา แต่วงวงวงสองผู้ขาบ่ฮู้ว่ามื้อใดบ่ทันได้กำหนดขึ้นมาครับ แต่ว่าวงหลักวงใหญ่นี่วันที่ยี่สิบกันยา ปีนี้แหละครับ อีกสองสามเดือนข้างหน้านี่แหละพี่น้องพ้อกันอีกครับบ่ทันไปหรอไปหยังเดี๋ยวเอารถไปติเออไว้นี่แหละเดี๋ยวข้อยสิขี่ไปก็ได้เอาต้องเอารถเขาเอออ๋อพ่อค้ากาแฟบ่ทันไปตอนนี้สองเจ้าเอ้ามันว่าก็สิมาลุกมาตื่นมาเก็บซอยกันดอกครับพี่น้องไอ้ก่อนจะอยู่เบิ่งหมอลำบ่เมื่อคืนนี่เออก็ปวดขาย่างนำรถแห่เขาเลยหนีไปนอนซ้ำมันบ่มีหม้องนั่งแหมมันอั่นยืนบ่ไหวไปย่างนำรถแห่เทิงฝนพรำเทิงนี่แหมเบิ่งคักเบิ่งแหน่ว่ารถแห่วานนี่โหลดคลิปพยายามโหลดคลิปสองเที่ยแล้วพี่น้องคลิปรถแห่นั่นบ่แล้วจักเที่ยอันมันมันยาวนำสิบสามสิบสี่นาทีแล้วเทิงเมื่อคืนคนหลายสัญญาณเน็ตบ่ดีครับโหลดจั่งใดก็บ่แล้วได้อันนี้ไว้เดี๋ยวสิลงใหม่ฝากพี่น้องเบิ่งแหน่เด้อแม่นเป็นย้อนหลังมันก็คนละตำแหน่งคนละมุมคนละเหตุการณ์คือเก่าล่ะพี่น้องรถแห่ผู้ขาถ่ายไว้แต่มื้อวานแต่ว่าโหลดบ่ได้ครับเมื่อวานมื้อคืนมันคนหลายแรงเน็ตบ่หมุนเลยครับสัญญาณเน็ตบ่ดีครับเทิงมีไลฟ์สดเนาะเทิงมีไลฟ์สดเนี่ยสัญญาณเน็ตแล้วโลดพอใช้ได้แม่น True เด้ออยู่นี่แต่ว่า True ก็บ่แม่นว่าดีครับ True ก็แปสิบ่รอด
เต็มล้านเลยเดี๋ยวเนาะ
คนหลายคักเมื่อคืนนี่หลายแบบหลายกว่าซุแนวเลย <laughs> ขนาดไอ้ฝนตกไหม
เออ
แต่ฝนตกก็บ่ได้กระทบดอกว่าช่วงช่วงหมอลำเล่นมันมันมีปอแปะปอแปะมาคราวหนึ่ง
เออ
อืม บรรยากาศพี่น้องครับเก็บของ เก็บของทีมงานเรา ผู้ข้าก็สิเก็บของเมี้ยนของให้เพิ่นเรียบร้อย ล้างรถล้างหยังส่งให้เพิ่นเรียบร้อยแล้วก็สิ มื้ออื่นคือสิได้เดินทางไปทางบุรีรัมย์พู้นล่ะพี่น้องไปหาพี่หาน้องทางพู้นก่อน พู้นล่ะสองเดือนรอๆสิเปิดวงพู้นล่ะจั่งสิมาพ้อกัน ฝากพี่น้องเบิ่งคลิปให้แหน่เด้อครับ แม่นบ่ได้ถ่ายอยู่นี่ก็ไปถ่ายอยู่หม้องอื่นก็ฝากพี่น้อง เอฟ ซี ติดตามเบิ่งให้แหน่ ก็สิไปหาตึกสอนย้อนแหอยู่ทางพู้นล่ะครับหาเก็บเห็ด หาแหย่ไข่มดดอกมดแดงไปจั่งซั้นล่ะครับพี่น้องทาง ทางพู้นมันมีภูเขาเนาะแถวเลาะเขาพนมรุ้งครับ รถอาจารย์ช้างครับเพิ่นใส่ลำโพงมาเนี่ยอีกสองตู้บ่ได้ลงเพิ่นว่าสิมาลงข้างละสี่เด้ว่ามาลงเสริมข้างละสี่บัดมันบ่มันบ่มีตำแหน่งสิตั้ง ตั้งตั้งบ่ได้ไหมครับ คันลงข้างละสี่มันต้องต่อลงทางล่าง <laughs> บ่ซั้นก็ขึ้นทางเทิงมันจั่งสิสวยงามเนาะ อันนี้เพิ่นตั้งทางข้างเป็นแนวทางข้างเลย ตั้งได้สาม สามใบครับ ช้างออดิโอ สุดยอดแห่งเสียงเมื่อคืนนี่เสียงดีครับอ้าวเก็บของม้างร้านเมี้ยนเมี้ยนสัมภาระแยกย้ายไผมันซั้นแหล้วครับบัดนี้ผู้ข้าก็สิทยอยเก็บของเข้าไปในโดมครับเพราะรถคันอื่นมันเป็นรถตู้รถอันนั้นเขาเจ้าก็มีแนวใส่ อันนี้รถคอกมันทยอยเอาไป เอาไปลงไว้แล้วก็แล่นเข้ามาใหม่ได้อยู่ครับ ขอบคุณพี่น้องหลายๆครับผมบรรยากาศเก็บของยามมื้อเช้าครับพ้อกันคลิปหน้าครับสวัสดีบ๊ายบายปูนๆ